สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่กับทีมงานพรมแดงนะครับทางช่องแคทมิวโฟโต้ครับ คลิปนี้นะครับผมจะมา เอ่อ เฉลี่ยน้ำหนักส้มให้พี่น้องเบิ่งนะครับ สำหรับพี่น้องที่จะไปรับส้มมาขายส้มจีนนะครับ จะได้รู้ว่า จะกดเครื่องคิดเลขคำนวณนะครับคำนวณต้นทุนของเฮานี่ จะตีน้ำหนักส้มนี่นะครับ จะให้น้ำหนักส้มลังละกี่กิโลดีนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะบอกว่าหกกิโลรวม เจ็ดกิโลรวมนะครับ อย่าอย่าเพิ่งไปคิดว่ามันจะน้ำหนักเต็มนะครับ มันจะมี ส่วนของกระดาษรอง เดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง ก้นลังจะมีกระดาษรอง นี่นะครับ ตอนที่เราไปรับ ออกจากห้องเย็นนะครับกระดาษแผ่นนี้มันจะเปียกเลยนะครับ นี่ก็ไปขีดนึงแล้วนะครับนี่ สรุปแล้วน้ำหนักรวมของลังนะครับจะอยู่ที่สามขีดนะครับสามขีดครึ่ง เอาเอาลังมาเลย อ่ะวางเลย นี่นะครับ สามขีดพอดีเลยล่ะ เพราะฉะนั้นน้ำหนักหกกิโลเจ็ดกิโลนี่ก็จะหักโดนหักออกไป ด้วยลังกับกระดาษนะครับสามขีด นะครับ จะมีในส่วนของ ลูกเน่าลูกเสียนะครับ พอส้มจีนเริ่มหวานนะครับ จังไดมันก็ต้องมีลูกเสียนะครับ เกิดจากความหวานของส้มจีนนี่แหละ นะครับนี่นะครับมันจะซ้ำจากการ จากน้ำที่เขาขนส่งมันออกจากห้องเย็นนะครับก็จะเปียกน้ำนะครับ เปียกส้มมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ เสียหายนะครับให้พี่น้องตีไป ตีไปอีก ประมาณห้าขีด สรุปแล้วหนึ่งลังนะครับจะเหลือแค่ ห้าโล ห้ากิโลครึ่ง หรือห้ากิโล แค่นั้นนะครับ มีพี่น้องสอบถามเขามาว่าส้มจีนหนึ่งลังนี่น้ำหนักเท่าไหร่ น้ำหนักที่เขาจะขายได้จริงนะครับ บ่เกินห้ากิโลครึ่งนะครับ เวลาคำนวณนะครับ เขาก็ค่อยไปหารนะครับ ลังละสองร้อยจังสีนะครับ ก็หารด้วยห้า หรือ ห้าจุดห้า นะครับ อย่าไปหารหกนะครับหารหกยังไงก็บ่ได้นะครับ คลิปนี้ก็มาบอกวิธีการ เฉลี่ยน้ำหนัก เอาไว้เวลากดเครื่องคิดเลขนะครับอยู่ที่ร้านขายส่งนะครับ ว่าเราจะหารน้ำหนักส้มนี่เท่าไหร่นะครับ ถ้าจะให้แบบชัวร์ที่สุดนะครับ ให้กดที่ห้ากิโลเลยนะครับ พอเฉลี่ยทั้งหมดแต่ ผมขายมานะครับตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็มาถึงปีนี้นะครับ น้ำหนักส้มจริงๆมันอยู่แค่ห้ากิโลนะครับของตัวส้มนะครับ ห้ากิโลถ้าบ่กดเครื่องคิดเลขเป็นห้ากิโลยังได้กับขาดทุนนะครับ เวลาเห็ดราคานะครับ ต้องหารห้านะครับ เท่านั้นนะครับ นี่จะมีหน่วยเน่าหน่วยเสีย หน่วยเน่าหน่วยเสียพวกนี้นะครับเราจะไปใส่ไปนะครับ แต่ละร้านนะครับความแตกต่างกันจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ความซื่อสัตย์กับลูกค้านะครับ จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับเราบ่ต้องใส่ไปนะครับเอาไว้ซิมไว้กินเองนี่แหละครับที่มันยังเน่าบ่หลายเนี่ยถ้าเน่าหลายๆก็ทิ่มเข้าป่าไปเลยครับ ทิ่มทั้งขยะทิ่มเข้าป่าไปเลย นะครับ เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ ถ้าสภาพดีๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คิดเป็น ห้าจุดห้า ได้อยู่ ถ้าสภาพ มองเห็นลูกเน่าจากภายนอก คือแบบมองจากภายนอกก็เห็นแล้วลูกสองลูกนะครับลูกเน่าแล้วก็ขึ้นล่าเป็นสีขาวแล้วนี่ จังใดก็หายไปแล้วนะครับหนึ่งกิโลหายไปจากลัง หายไปจากลูกเน่าลูกเสียนะครับเหตุให้ส้มหนึ่งลังมีน้ำหนักแค่ห้ากิโลนะครับ ฟุกๆมากอาจสิได้มาอีกเครื่องโล นะครับเครื่องโลก็ให้มันเป็น ค่าใช้จ่ายอย่างอื่นสักนะครับเวลาคำนวณนะครับให้เป็นค่าใช้จ่ายของถุง หรือว่าค่าอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับค่ากาแฟค่า น้ำค่าอย่างของเฮาซะนะครับ เวลากดเครื่องคิดเลขคำนวณต้นทุนนะครับ เพื่อให้พี่น้องสามารถคำนวณต้นทุนที่ถูกต้องของส้มนะครับ จะอยู่ที่ห้ากิโล นะครับผม แรกๆนะครับที่ผมขายนี่ก็ กดกันเต็มที่เลยนะครับห้าโลครึ่งนะครับ พอมาขายแล้วกำไรหายไปไส้นะครับกำไรมันบ่ตรงนะครับเพราะว่าเขาคิดว่าส้มเฮาน้ำหนักดีนะครับจริงๆบ่แม่นนะครับ หนึ่งลังได้แค่ห้ากิโลนะครับ พี่น้องที่จะ รับจากร้านขายส่งไปแพ็คต่อคือกันนะครับกดเครื่องคิดเลขหารนะครับ ลังละหนึ่งร้อยเก้าสิบจริงๆนะครับเขาก็หารด้วยห้าเลยนะครับจะได้รู้ว่า ต้นทุนของส้มเฮานี่ถูกโลละจักบาทนะครับจะได้ไปขาย นะครับจะบวกกำไรจักบาทนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้อง บ่หน่อยก็หลายนะครับจริงๆอ่ะผมเขาจะ ผมคิดว่าเป็นประโยชน์มากๆนะครับเพราะว่าตอนผมเริ่มขายนี่ก็บ่ได้บ่ได้มีไผบอกนะครับ พ่อค้าแม่ค้าน้ำกันนี่ก็บ่ได้บอกเรื่องนี้นะครับการเฉลี่ยน้ำหนักของส้มจีนนะครับ ผลไม้นำเข้า เอาง่ายๆซะนะครับ เราต้องศึกษาแต่ละชนิดไปนะครับผลไม้แต่ละชนิดบ่คือกันนะครับ น้ำหนักดีบ่ดีนี่บ่คือกันนะครับส้มจีนนี่อยากมีปัญหาเรื่องน้ำหนักนะครับ กำไรน่ะดีนะครับถ้าน้ำหนักตรงแต่น้ำหนักบ่ตรงนะครับ เวลาคำนวณก็อย่าให้พลาดตรงนี้นะครับ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ในเด้อนะครับผมพ้อกันคลิปต่อไปนะครับสิพยายามเฮ็ดคลิปออกมานะครับให้พี่น้องเข้าใจง่ายๆนะครับเฮ็ดออกมาหลายๆคลิป นะครับ เพื่อเป็นแนวทางประกอบอาชีพในช่วงโควิดแบบนี้นะครับ เฮ็ดอาชีพ แบบใดก็ยากนะครับเพราะว่า เศรษฐกิจบ่ดี นะครับเอาง่ายๆเลยนะครับเศรษฐกิจบ่ดี นะครับพ้อกันคลิปต่อไปฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ